ผู้หญิงจองหองปากร้ายสรรพนามที่เขาใช้ทำให้วิโอเลตกัดฟันกรอด เธอหันขอดแล้วเดินกลับมาอย่างเร็ว ผู้หญิงจองหองปากร้ายเหรอ เธอจ้องเขาเขม็ง ความสูงของเขาทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กกระจ่อยล่อยทันที แผงอกแกร่งผึ่งผายภายใต้สูทหรูราคาแพง ผ่านการซักรีดอย่างเนียบ เขาดูสง่าจนอดชื่นชมไม่ได้ ใบหน้าหล่อคม นัยน์ตาสีเทาเข้ม จมูกโด่งเชิดเย่อหยิ่ง รับกับเรียวปากกระจับแดงสด วิโอเลตยอมรับอยู่ในใจว่าเขาหล่อราวกับเทพบุตรเดินดิน แน่ล่ะ แล้วคุณก็เดินกลับมา แบรนดอนพูดพร้อมเหยียดยิ้ม นัยน์ตาคมกวาดมองร่างเล็กตรงหน้าตั้งแต่หัวจรดเท้า ยอมรับอยู่ในใจอย่างไม่ลังเลว่าเธอสวย แต่เขาไม่ได้ลงจากรถเพื่อชื่นชมความสวยของเธอ สำหรับเขา ผู้หญิงเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่สวยงามไร้ความจริงใจ หลงใหลในแสงสีชื่อเสียง เหมือนเธอคนนั้น เธอคนที่ทำให้เขาเจ็บปางตาย เธอคนที่พังทลายความสัมพันธ์ที่สร้างกันมายาวนาน เพียงเพราะคำว่าอยากวิ่งตามฝัน ฝันที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้น วิโอเลตเชิดหน้า เธอสลัดคำว่าหล่อราวกับเทพบุตรเดินดินออกจากสมอง หยาบคาย เธอพูดนัยน์ตาคมของเขาหลีมองเธอ ไม่หยาบคายไปกว่าคุณแน่ นี่คุณต้องการอะไร คำขอโทษ ว่าไงนะ วิโอเลตเสียงสูง ผู้ชายไร้มารยาทตรงหน้าต้องการคำขอโทษจากเธอเหรอ ถ้าจะมีใครสักคนต้องขอโทษแล้วแล้วก็สมควรเป็นเขามากกว่า แบรนดอนจ้องวงหน้าหวานเขม็งเสียงเข้มเค้นออกมา นอกจากหยาบคายแล้วยังหูไม่ดีอีกด้วย คุณเพิ่งด่าผมและขว้างเงินใส่หน้าคนของผม ให้ตายเถอะ ที่ว่ากันว่าการพัฒนาความคิดของพวกผู้ชาย จบไปตั้งแต่หัดกดชักโครกได้ ก็คงจริงสินะ พวกผู้ชายถึงได้มีตรรกะประหลาดประหลาดอยู่ตลอด วิโอเลตประชดพร้อมยิ้มเยาะ แล้วตรรกะของพวกผู้หญิงดีกว่าผู้ชายตรงไหน พวกเธอชอบบอกว่าต้องการรักแท้ แต่สุดท้ายก็แค่อยากได้ชื่อเสียงจอมปลอมจนยอมทิ้งทุกอย่าง แบรนดอนเถียงด้วยประสบการณ์ตัวเอง แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องขอโทษฉันตรงไหนมิทราบ วิโอเลตตะคอก มันเกี่ยวแน่ มันตอกย้ำให้ผมเชื่อว่าพวกผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจ เกาหลีเหนือคงใช้พวกคุณเป็นอาวุธชีวภาพเข้าสักวัน คุณคงโดนเป็นคนแรก คุณพูดบ้าอะไร ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ วิโอเลตตะคอก รอให้ฝนตกเป็นกบก่อนเถอะ แบรนดอนตะคอก รอให้ฉันเรียกตำรวจเพราะคุณขับรถชนฉันง่ายกว่า วิโอเลตตะคอกกลับ สองหนุ่มสาวจ้องหน้ากันแน่นิ่งอย่างเอาเรื่อง ถ้าเป็นในการ์ตูนก็คงเห็นสายฟ้าฟาดพุ่งออกจากนัยน์ตาของทั้งคู่ เมื่อต่างฝ่าย ต่างไม่มีใครยอมใคร ทำให้แดนนี่และลินซี่ที่ยืนมองอยู่ไม่ห่าง ต้องวิ่งเข้ามาหาเจ้านายของพวกเขา มิสคะ เขาต้องการอะไร ลินซี่กระซิบถาม เธอต้องการอะไรครับ แดนนี่กระซิบถามเจ้านายตัวเองเช่นกัน สองหนุ่มสาวที่ถูกถามหันไปตอบคนของตัวเองพร้อมกันด้วยเสียงดังฟังชัด คำขอโทษ แบรนดอนสูดหายใจเข้าปอด พร้อมยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกา เมื่อเห็นว่าเริ่มเสียเวลาอันเป็นเงินเป็นทอง นักธุรกิจหนุ่มจึงเริ่มต่อรอง เอาเป็นว่าผมไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับคุณ แบบนี้เป็นไงคุณขอโทษผม ผมจ่ายค่าเสียหายให้คุณ แล้วเราจบเรื่อง เหรอ วิโอเลตกระตุกยิ้ม และคว้าแก้วน้ำจากมือลินซี่สาดใส่หน้าหล่อนั่นทันที เป็นวิธีแก้ปัญหาที่หน้าด้านที่สุด เธอตะคอก มิส ลินซี่ตาเบิกกว้าง มือเรียวยกขึ้นปิดปากที่อ้าค้าง ใช่ว่าจะไม่รู้จักเจ้านายตัวเอง แต่ไม่เคยชินกับความไม่ยอมคนของเธอสักที บรรลัยแล้วไง แดนนี่พึมพำขณะมองเจ้าดูเจ้านายตาปริบๆ แบรนดอนกัดฟันกรอด นัยน์ตาคมจ้องเธอตรงหน้าเขม็ง โมโหจนพูดไม่ออก ตรรกะผู้หญิงอย่างฉัน ฝนตกลงมาเป็นน้ำ ถ้ารู้สึกว่าเย็นก็ดีใจด้วย นั่นแปลว่าหน้านายไม่ด้านสนิท อาจจะพอเยียวยาได้ วิโอเลตยิ้มเยาะ แล้วหันไปพยักหน้ากับลินซี่ ไปกันเถอะลิน สองสาวเจ้านายเลขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ปล่อยให้คนที่เปียกปอนยืนขบกรามแน่นจนเป็นสันนูน แบรนดอนจ้องมองร่างเล็กที่เดินห่างไปตาไม่กระพริบ ขณะล้วงผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำป้อยๆ